เป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้ว นะครับเขาว่าลูกแก้วใหม่เมื่อ3 ปีที่แล้ว <laughs> นะครับ เป็นผ้าตกสต็อก เหลืออยู่แค่2 เมตรไม่มีผ้าพื้น เป็นสีเป็นเชิงสีขั้นนะครับ เป็นลายลูกแก้ว นี่ครับเป็นยังไงลายลูกแก้ว น่ารักทีเดียวรายละเอียดละเอียดหมายเลขอะไรลุงชัย J1364 J1364 สีเหลืองเหลืองรวงผึ้ง เหลืองรวงผึ้ง ต้องค่อยๆบรรจงออกเสียง <laughs> เหลือ2 เมตรนะครับราคา เป็นราคาเก่า 3,500 พอละ สนใจติดต่อเข้ามาครับตามช่องทาง เหมือนเคย ถูกอกถูกใจ ก็เขากดอะไรกันก็กดให้หน่อย นะไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณลูกค้านะครับกดมาก็จะได้รู้ว่ายอดมันเป็นยังไง คนดูลุงชัยไหม แต่ตัวเป็นๆนี่นะครับ ลุงชัย ฉะนั้นก็ขายของไปด้วยคุยไปด้วยตลอกต๊อกแต๊กไปอย่างนี้แหละครับพอได้ ไม่เหงากัน ก็คุยกันไปใครมีอะไรติดต่อมาทางไลน์นะครับสะดวกในการติดต่อทางไลน์ทางโทรศัพท์ทางไลน์ตอนนี้ เกิดปัญหาขึ้นกับทางของลุงชัยนะครับเพราะว่าเวลาคุณโทรไลน์คอไลน์คอเข้ามา มันขึ้นสัญญาณเตือนด้วยเสียง ก็ดี ขึ้นด้วยไฟกระพริบก็ดีแต่ไม่มีปุ่มให้กดผมก็จนปัญญากำลังแก้กำลังหาข้อมูลอยู่ที่จะแก้ไขในโทรศัพท์ของผมนะครับ ก็พยายามทำแล้วหายไป2-3 วันมาอีกแล้วนี่เมื่อเช้ามาอีกแล้วนี่ตอนนี้ติดต่อกับคุณลูกค้าลำบากเหลือเกินต้องให้วางก็วางไม่ได้นะครับไม่รู้จะไปกดตรงไหนให้มันหยุด ต้องให้คุณลูกค้าฝั่งตรงที่โทรเข้ามา ตัดแล้วเราถึงจะโทรออกไปได้พอโทรออกไปผมก็ไม่รู้ว่าทางนู้นนะทางปลายสายนะที่เรียกไปทางคุณลูกค้านะมันจะมีปุ่มให้กดหรือเปล่าด้วยซ้ำไป นะครับมีอะไรก็ แบ่งแชร์ความรู้กันว่าลุงชัยทำยังไงผมทำหมดทุกอย่างนะครับแต่มันเป็น พักๆผมไม่แน่ใจว่าทางไลน์นะจะเกิดการหวงตัวขึ้นมาหรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนเราโทรกันเนี่ยค่าโทรศัพท์เดือนเดือนไม่ใช่น้อยแต่ทุกวันนี้เราใช้ไลน์โทรเนี่ย มันพุ่งไปเยอะเลย เขาก็คงคิดเป็นธุรกิจเหมือนกันถ้าเป็นผมผมก็คิดเหมือนกันเลยครับ บางตอนนี้ไม่เสียเงินนี่ครับคุยทางไลน์เนี่ยคุยกันเป็นชั่วโมงครับ <laughs> นะครับก็ต้องทำใจกันนิดนึงถ้าไม่สะดวกจริงๆยังไง ติดต่อทางไลน์ก็ได้ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เพราะว่าในโปรโมชั่นของโทรศัพท์ทุกหมายเลขทุกยี่ห้อจะมีโปรโมชั่นใช้ได้ไม่เกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ตามระยะเวลาของเขานะครับโทรได้ครับ ก็พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ